สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ลุงป้าน้องนุ่งลูกหลานนะครับ วันนี้เลาะทั่วไทยไปทั่วทีปอยู่มานอนอยู่มุกครับอยู่มุกดาหารนะครับมันดาฮุกพี่น้องเอ้ย งานหลายบ่อนพี่น้องเอ้ยรถฟิตเครื่องมาใหม่แล่นเขาสร้างคนให้แล่น60เนาะผมใส่มา70เซลโทรนำนะครับถ้ารถผมพังผมไปเก็บตังค์กับเซลนะครับ เปิดไฟนะครับ มันก็เลยแจ้งจังหน่อยนะครับ ไฟในรถ พร้อมสิกินข้าวพี่น้อง ได้ปลากระป๋อง อันนี้ หุงข้าวแล้วใส่กับไก่นะครับ อีกคันนึงเพื่อนก็ไปฮอดชุมแพเพื่อนเมือละมักส้มนะครับแม่บ้านให้ มาถุงใหญ่ เดือย4หน่วยครับ กินแล้วก็นอนพี่น้อง อยู่เสายางหางเล็กนะครับ อยู่ เส้นใบพัดที่ไปนครพนมนะขออนุญาตสูบยาด้วยพี่น้องเด้อ บ่ทันกินข้าวดอก สัตว์เอ็มร้อยฝาหลวมจังหน่อยก่อน มื้อนี้งดกินสิ้นครับบ่อยากครับ กินดุโพด เปิดพัดลมก่อนพี่น้องเอ้ยโอ้ยร้อน ย่านนี้ติดเครื่องเปิดแอร์อยู่ดอกบ่ทันได้เบิ่งน้ำมันอยู่ เติมน้ำมันมา5,000นะครับ จากชลบุรี ยังเหลือหน่อยเหลือหลายส่ำได้บ่ทันได้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ มั่นใจว่า เช็คหัวฉีด เปลี่ยนลูกสูบเปลี่ยนแหวนเปลี่ยนชาร์ปเปลี่ยน ลูกเนาะ เปลี่ยน ไอดีนะครับ ทั้งไอดีเอเชียไอดีวาล์วนะพี่น้องเนาะ เปลี่ยนแม่งเบิดครับ ตัวเบาเลย ธรรมดานะครับบ่มันก็ธรรมดา คันรถแล่นบ่ได้ก็หาเงินบ่ได้พี่น้องเลย อย่าไปคิดเยอะในการทำเฮ็ดรถเนาะพี่น้องเนาะ มาฮอดนี่6:30นะครับเพิ่นเลิกแล้ว ก็เลยถ่าเพิ่นอยู่นี่โอ้ยอายขี้โพเด้ จ่อยช่วงนี้จ่อยนะครับ แล่นออกมาโอ้ยหลีกเขาพี่น้องเลย หลีกเขาแต่อ้อม ต่างกันอยู่ประมาณ40โล นะครับ ก็ยอมเพราะว่ามันรถเขาอัดขึ้นเขามาเมื่อคืนขึ้นเขาปักเนาะ เจ้าแรกกับ10 โมงพี่น้องเลยแล่นจาก พุทธไทยสงฆ์มา101โอ้บกใกล้เด้อพี่น้อง แล้วก็จาก101มามุกดาหาร กับบ่ใกล้คือกันนะครับ มื้อนี้ได้3บ่อนครับมื้ออื่นลงนี่จะเศร้าแล้วก็สิไปบ่อน สวนน้ำ ตีกับเพิ่นเอิ้นงานนะครับ แต่ว่า บอกเพิ่นไว้ว่าคันเข้าทันก็สิเข้าเข้าบ่ทัน 2-3 ทุ่มเข้าได้บ่ทันห่วย เบิ่งซะแล้วเพิ่นหาเงินค่าซ่อมรถคืนเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ทั้งๆที่มาใกล้บ้านนะครับ เมื่อวานมีงานเป็นสกลนะครับ แต่ว่าน้ำหนักมัน อัดเกินพี่น้องเลย จนได้เอาออกว่าซั่น แต่ผู้ค้าขึ้นก่อนออกมาก่อนเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยอย่างซี่ละชีวิตคนลำบากเนาะ การเดินทางนะครับ เดี๋ยวมื้ออื่นผมถ่ายให้เบิ่งโรงงานแล้วก่อน ว่าก็สิทำเวลาเราสิลองเบิ่งจัก80 90ลองเบิ่งเนาะมื้ออื่นได้บ่บุนี่ อันดับแรกต้องหาปั๊มเติมน้ำมันก่อน เพราะว่าผมแล่นมาเอสโซบ่มีเลยครับ ผมใส่เอสโซอยู่นะ จังหน่อยก็เป็นบางจากเลยพี่น้องภายใน2 ปีว่าซั่น เห็นเด็กปั๊มมันว่า เติมน้ำมัน 3,000 นะครับ รันอินเครื่อง 7 ชั่วโมง จาก8 โมงเช้าฮอดบ่าย 2เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ขออนุญาตซักแห้งครับ อากาศเย็นๆนะครับ เลยจากสี่แยกใบพัดไอ้มุกดาหารมานะครับ เส้นนี้ มาก็สิเจอ มัสยิดก่อนเนาะ เจอมัสยิดแล้วก็มาเจอไอ้ แผ่นปูนครับ แผ่นนี้ครับ แม่นกุดแค่บ่จักไอ้เฮ้ย อีหยังวะเดี๋ยวผมเบิ่งตัวจักหน่อยเด้อพี่น้อง ผมก็บ่จื้อเด้อ สมองเริ่มเออเลอร์แล้วพี่น้องเอ้ย กุดแค่กุดแค่ ได้คำอาหวดผมแล่นผ่านมาแล้วนะครับ เพราะว่าผมปิดแล้วก็บ่อยากไปรบกวนเพิ่นนะครับ ตรงนั้น ซื้อกับข้าวก็ซื้อกับข้าวเซเว่นนะครับ มีไข่เยี่ยวม้ามีปลากระป๋องมี น้ำพริกปลาแห้งมี ซอสมีน้ำปลานะครับ เพราะว่าคันคือเฮาบ่อยู่จังซี่ออกมาจังซี่บ่มีบ่อนกินนะครับ คันกินก็ต้องเตรียมมาเลยเซเว่นเอยอหย่างเอยเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เฮาก็ อันนี้ขอบคุณนะครับ คนที่ซื้อหม้อหุงข้าวให้ นะครับบ่พี่น้องโตะอ้ออยู่ แต่หนักแน่นนะครับพี่ ข้าวมันไก่มื้อนี้ข้าวมันไก่นะครับน้ำจิ้มมันแซ่บอยู่ ที่ผมลองชิมเบิ่งมื้อเย็นนะครับ แล้วก็มี มงกุฎทะเลเนาะพี่น้องเนาะ ปลาคาราเมลทอดราดพริกครับ กินไปซะละพี่น้องเอ้ย ดีกว่าหิวนะเมื่อคืนนั้นได้ใส่มาม่าตอนตี 2เนาะ ท้องบ่แน่นนอนบ่หลับเลยครับ ต้องกินให้อิ่มเพราะว่าเราชีวิตการเดินทางนะครับ คันเฮากินอิ่มๆแล้วขับรถ คือเป็นไปบ่ได้คันคือผมนี่กินแล้วง่วงนะครับ ก่อนนอนก็ นะครับก่อนกินข้าว เต็มร้อยฝาหลวม บ่มีโฆษณาเข้ามา YouTube หรอกพี่น้องเอ้ย หักไส้นะ Ambassador เพิ่นว่า <laughs> รถก็หกเลยครับเสื้อผ้าหน้าแพร เมื่อคืนเนี่ยแม่บ้านเอาเสื้อแขนยาวให้ผ้าห่มเนาะพี่น้องนะใส่กล่องไว้ ย่านหนาวแล้ว อยู่ใส่กันหนาวครับชีวิตนี่ขั้นหนีลายคือผม จักสิว่าจังไดเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เป็นนี่ก็ค่อนความอยากนะครับ คือนอนคือถึงนะครับ น้องนุ่งอยู่ทางสกลหรือว่าลุงป้าอยู่ทางอุบลนะครับ คืนฮอดหมู่พวกเพื่อนเหยเกยหักสุขุสุคนอ้ายทรายอยู่ทางร้อยเอ็ดนะ เมื่อนี้ก็ผ่านร้อยเอ็ดอยู่ครับ แต่ว่าบ่ได้แวะเพราะว่างานติดพันหลายนะครับ งานติดพันหลายหลีพี่น้องเอ้ย ผมมา3จังหวัดบุรีรัมย์ร้อยเอ็ด มุกดาหาร ก็ถือว่าโอเคนะครับ10,000 กว่าบาท น้ำมันยังบ่ฮู้นะครับ เพราะว่าเติมมา 5,000 ขากลับยังบ่รู้นะครับ ห้องน้ำเพิ่งอยู่พูดเรามามีแต่ตัวใหญ่พี่น้องเอ้ยบ่กล้าลงรถดอกพี่น้องเอ้ย ใหญ่ก็ใหญ่โพดมากันได้เนาะ สมูงานแต่งนี่พี่น้องเอ้ยโอ้ยพัดลมก็ตกลงไปนะ อันนี้ก็ คือว่าอะไรพี่น้องเอ้ยพัดลมเนี่ย ถ้ามันฮ้อนแห้งอ่ะสตาร์ทเครื่องเปิดแอร์ แพงไม่ว่าขอให้ค่าสบายเนาะพี่น้องเนาะ ท่านผู้ใดบ่ลำบากก็อย่าปากดีอย่าละมากกันเด้อพี่น้องเด้อ เพราะไปหลายๆที่ก็เจอหลายบ่อนอยู่ได้คนว่าโอ้ยคนนะ ว่าแต่พวกเล่นรถมีเงินมีทองบ่แม่นหรอกครับ ทองนะใครอยากได้ก็ซื้อเอาครับเงินใครอยากได้ก็หา คันบ่เฮ็ดบ่หาบ่มาบ่ได้เด้อพี่น้องเลย นะครับ ขึ้นฮอดขึ้นถึงนะครับหมู่พวกเพื่อนเหนื่อยเกยหักทั้งสกล ทางกำนันทาง ปลัดโรงแรมเนาะ เพื่อนนะครับ เพื่อนเป็นหัวหน้ารปภอยู่หั่นเพื่อนก็ว่าโอ้ย แวะมาหาเนี่ยเพื่อนฮ้อนในพี่น้องกระจกบ่กล้าลงยุงยันยุง ยุงน่าจะหลายอยู่แต่ว่ามันลมอยู่ครับลมมันก็บ่แห้งเนาะ บ่คือ 2-3 มื้อก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มาพี่น้องกินข้าวนำกันเด้ออยู่ใส่ก็เอิ้นกินแต่ข้าวแล้วผม ย่านจ้อย <laughs> นะครับ เดี๋ยวไอ้ ใส่ฝาหลวมกับพี่น้องก่อนกินข้าวพอได้กินข้าวแซ่บ เนี่ยกินผู้เดียวเนาะ กินแล้วก็ สิบ่กล้าไปอาบน้ำหรอกพี่น้องหมาเพิ่นปล่อยอยู่ในแฟนน่ะเนาะ ตัวพวกใหญ่บ่กล้าลงจากรถหรอกพี่น้องเอ้ย ลมก็มีแน่อยู่ข้างนอนเขาก็ รอพอเพิ่นมายังบ่ฮู้นะพี่น้องเนาะ อ่ะคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ รับฝันดีสุขุสุคนไปได้ตัวดีมื้ออื่นก็ส่งบอกแต่เศร้าเด้อพี่น้องเด้อ พอได้โทรซื้อเนี่ยโอ้ยจังแม่นอยากได้เงิน เอ้ย10 ล้อเครื่องเสียงพี่น้อง คือพี่น้องไอ้ของผู้ข้าบ่ได้เปิด ทั้งปีมัน เสียงบ่ค่อยดีครับ อันนี้ก็คือ power นะครับ ตรงนี้ก็คือลำโพงที่วันนอนผมนี่ผมตีลำโพงใส่ ปาก12ไว้คู่นะครับกับเมื่อหลายบาทอยู่เมียกระจมพี่น้องเลย ก็เลยโอ้เอาสับนี้พอแล้ววะ เขาขอร้องว่ารถปิกอัพบ่ต้องติดเครื่องเสียงเด้อวะท่านโอ้ยมีปิกอัพห้างน้ำเขาคันนึงพี่น้องเลย เมียก็ห่วงอยู่ดอก แล่นเสื้อไล่ปีนผู้ปีนไปพี่น้องเลยมากินข้าวน้องกันพี่น้องเลย อ่ะคลิปนี้ไว้ส่ำนี้นะครับ มื้ออื่น โรงงานเพิ่นเอิ้นงานแล้วขั้นเข้าทันก็เข้าเข้าบ่ทันก็บ่ต้องเข้าเนาะพี่น้องเนาะ ชลบุรีมุกดาหารบ่ใกล้ปานใดเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่ารถผู้ค้าก็ลั่นอินใหม่เนี่ยก็เลยบ่กล้าเหยียบปานใดนะ นั่นคือเพราะช่างเพิ่นว่าให้แล่น60บ่เกิน70เพิ่นว่า เซลโทรตามมาจัดอยู่มื้อนี้70กว่า เดี๋ยวขากลับนะครับ เดี๋ยวป๋าจัดให้ นะครับ คลิปนี้รับความขอบคุณนะครับ จากผมเลาะทั่วไทยไปทั่วทีปนะครับ สวัสดีครับ